การ waive module เนี้ยคืออะไรเหรอคะ
ทางสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเราใช้คำว่าการเทียบเคียงความรู้ครับ สามารถเทียบเคียงความรู้ไม่ต้องเข้ารับการอบรมได้ แต่ยังต้องไปสอบตามปกติ ทั้งนี้ผู้ที่มีใบอนุญาตเป็นผู้แนะนำการลงทุนด้านหลักทรัพย์ สามารถที่จะยกเว้นการอบรมในชุดวิชาที่สองได้ครับ ผู้ที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนประกันชีวิต ก็สามารถที่จะ waive การอบรมในชุดวิชาที่สามได้ครับ ค่าธรรมเนียมในการเทียบเคียงความรู้นะครับ ชุดวิชาละ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท ข้อดีของการ waive เราอาจจะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการอบรม เราไม่ต้องเสียเวลามาอบรม ข้อเสียมีไหมก็อาจจะมีสำหรับบางคนนะครับ เราอาจจะยังไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการวางแผนการลงทุน เราอาจจะยังไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการวางแผนประกัน การเข้ามาอบรมมันก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการอ่านหนังสือให้เรา มีวิทยากรซึ่งเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าวเนี่ยครับมาอธิบายในแต่ละหัวข้อทำให้เรามีความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆนั้นมากขึ้น สิ่งที่อยากจะเน้นหนึ่งอย่างก็คือว่าเนื้อหาของการสอบ CFP กับเนื้อหาที่เราเคยไปสอบใบอนุญาตมาเป็นคนละส่วนกันนะครับ ใครที่ waive การอบรมก็ยังต้องอ่านตำรานะครับ แล้วก็เตรียมตัวการสอบให้ดีด้วยนะครับ
หากใครสนใจอยากเรียนหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์ว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือทัก inbox มาก็ได้นะครับ จะมีทีมงานติดต่อกลับไป หวังว่าจะมีโอกาสเจอทุกคนในคลาสหน้านะครับ